แล้ว มีความประสงค์สนใจที่จะร่วมทำบุญถวาย
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดพิพัฒน์มงคลนะคะเพื่อนๆ
ถนนหนทาง ทำบุญถวายอุปถัมภ์ในการสร้างวัด ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญถวายได้เลยนะที่จุดกองหน่วยกลางประชาสัมพันธ์วัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ได้เลยก็ขอเรียนเชิญ คณะศิษยาสานุศิษย์ทุกท่าน ที่เพิ่งเดินทางมาถึง วันนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้ว มีความประสงค์สนใจที่จะร่วมทำบุญถวาย กระเบื้องมุงหลังคา วิหารพระเจ้าเก้าตื้อ กระเบื้องมุงหลังคาวิหารพระเจ้าเก้าตื้อแผ่นหนึ่งแผ่นละหนึ่งร้อยบาทขอเรียนเชิญทุกท่าน แจ้งความประสงค์สนใจร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทำบุญถวายกระเบื้องมุงหลังคาวิหารพระเจ้าเก้าตื้อได้เลยนะที่จุดกองหน่วยการ ประชาสัมพันธ์วัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ได้